โอเคผมก็สวัสดีกันด้วยนะผมพบกับผม PUBPY F2 นะครับผมวันนี้พบกับผมอีกแล้ววันนี้พบกับเกมสารไทยอีกแล้วนะครับผมซึ่งตามที่สัญญาไว้นะผมว่า วันนี้นะฮะจะมาสอนหาเงินนะครับผมให้ได้วันละหมื่นๆเลยนะครับผม นี่ก็จะเป็นนี่เลยนะฮะ ตอนนี้เงินผมมีอยู่หนึ่งแสนกว่าบาทเลยนะฮะนี่เห็นไหมเดี๋ยวผมจะมาสอนนะผมว่าผมหาเงินยังไงให้มันเยอะขนาดนี้นะผมโอเคมันมีหลายวิธีนะผมเดี๋ยวผมจะมาบอกทีละคลิปทีละคลิปเลยนะผมโอเคเราก็ไม่รอช้าก็ไปชมกันเลยนะครับผมไปเลยโอเคผมเดี๋ยวคลิปนี้นะผมจะมาสอนหานํ้าผึ้งนะผมซึ่งนํ้าผึ้งนะผมก็สามารถทำเงินได้นะผมสามารถทำเงินได้เยอะมากเลยนะผมที่ผมได้ทำการทำมานะผมโอเคเดี๋ยววันนี้จะมาสอนเลยนะผม อย่างแรกนะผมให้เรา ไปด้านขวานะผม ถ้าเลเวลน้อยๆก็อย่าไปก่อนนะผมไปด้านขวาแล้วกดประตูตรงนี้นะฮะ โอเคครับผมก็เมื่อถึงตรงนี้นะผมให้เราไปด้านขวาเหมือนเดิมนะฮะมันจะเจอตรงนี้ผมหมู่บ้านหนองต้นตาลนะผมก็กดเข้าไปเลยนะครับผมแล้วได้มาที่หมู่บ้านหนองต้นตาลแล้วไปทางขวาเหมือนเดิมเลยนะครับผม ไปเลย เราจะเราจะไปที่ชายป่านะผม นี่ นี่ครับเราถึงชายป่าแล้วนะผมก็กดเข้าไปเลยนะครับผม โอเคผมเมื่อเราถึงชายป่าเสร็จนะผมให้เรานะผมวิ่งไปทางขวาเรื่อยๆนะผมโอเคแต่คนที่เลเวลน้อยๆไม่ควรเข้ามานะผมเพราะว่ามันจะมีเสืออยู่นะผมโอเคเราจะมีคนป่าด้วยนะผมซึ่งมันจะทำอันตรายต่อเราได้นะผมเมื่อวิ่งมาทางขวาเรื่อยๆนะผมเราก็จะเจอตรงนี้นะผมโอเคให้เรากดเข้าไปเลยนะผมเมื่อกดเข้าไปแล้วนะผมมันจะมาที่หน้าป่าลึกลับนะผมโอเคแล้วก็เดินไปที่ทางขวาเรื่อยๆเลยนะผมโอเคพอเราเดินมาเสร็จนะผมเราจะเจอเสือตัวหนึ่งนะผมให้เราฆ่ามาเลยนะผมสำหรับคนที่เลเวลสูงๆนะผม ส่วนคนเลเวลต่ำๆนะผมอย่าเข้ามาหน้านี้ก่อนเลยนะผมเพราะว่าเสือมันตะครุบแรงมากเลยนะฮะพอเราเดินมาทางขวานิดนึงนะผมเราจะเจอผึ้งนะผมให้เราใช้ธนูหรือว่าหรือว่าปืนไรเฟิลนะผมทำการสังหารมันนะผมแล้วเราก็จะได้รังผึ้งมานะผมรังผึ้งนี่แหละครับที่เราจะพาไปทำเอ่อน้ำผึ้งนะผมโอเคแล้วพาไปขายนะผมโอเค เมื่อเราฟาร์มเสร็จนะผมเราจะได้รังผึ้งประมาณนี้เลยนะผมโอเคเนี่ยผมเราก็ได้รังผึ้งมาแล้วนะครับผม วิธีการทำน้ำผึ้งให้เรากดไปที่รูปให้เรากดไปที่รูปไอคอนค้อนนะผมแล้วมันก็จะมาหน้านี้เลยนะผมโอเค การทำน้ำผึ้งนะผมเราจะใช้รังผึ้งสามอันนะผมให้เราหามาจากที่เราไปตีผึ้งเลยนะผมโอเคแล้วเราก็พามาคราฟได้เลยนะฮะแล้วเราก็เลือกจำนวนน้ำผึ้งที่เราจะได้นะผม แล้วกดสร้างได้เลยนะผมเท่านี้นะครับแล้วก็รอเวลาที่น้ำผึ้งมันจะเสร็จนะผมเท่านี้เราก็พร้อมขายได้เลยนะผมนี่ผมเราจะมาขายน้ำผึ้งกันนะผมราคาที่ได้คือ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะผมโอเคก็เกือบหมื่นเลยนะผมก็ประมาณนี้นะผมสำหรับการหาน้ำผึ้งและการทำน้ำผึ้งนะผมในการขายนะฮะ